ผู้เข้าประกวดเยอะไหม
ก็น่าจะพอสมควรอยู่อะค่ะ ค่ะ
ก็ต่างคนต่างก็เอาผลงานของตัวเองออกมากัน
ใช่ก็จะเป็นทางด้านอาหาร
นะ เป็นด้านอาหารเอ๊ะอาหารสปากับสปาทั่วๆไปแล้วผมตัวผมเองเนี่ยนะไม่ได้มี
ค่ะ
คือรู้จักแต่สปานะฮะ
ค่ะ
แปลว่าเข้าไปอาบน้ำอาบท่า ไป ว่ามันมีไอ้ที่เขาเอาใส่ห่อผ้านะ
ค่ะประคบ
แล้วก็มานวดนวดนวดอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ลงไปแช่ในน้ำแร่อะไรประมาณนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นถือว่าเป็นสปาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คราวนี้มันมีอาหารสปาอีก
ค่ะ
ใช่ไหมไอ้ที่เขาประกวดกันนี่คือประกวดอาหารสปา
ค่ะ อาหารใช่ค่ะ
อ๋ออาหารสปาเป็นยังไงภาพรวมๆอาหารสปา
ภาพรวมๆก็คือจะเป็นอาหารที่เกี่ยวกับทานแล้วจะได้มีสุขภาพดีแล้วก็ควบคุมแคลอรี่อะค่ะและค่ะ
โอ้เหรอ เออ เช่น
เช่นก็อย่างที่เราได้รางวัลมาก็คือเราจะนวัตกรรมที่ว่าปกติเขาจะเป็นมันฝรั่งบดทานกับอาหารใช่ไหมคะเราใช้ดอกกระหล่ำทำแต่รสชาติเหมือนกันเลยแล้วก็แคลอรี่ต่ำกว่า
น้ำพริกปลาทูนี่ถือเป็นอาหารสปาไหม
ถือเป็นอาหารสปาไหม ก็น่าจะเขาเรียกต้องผสมผสานกับอีกนิดอาจจะต้องให้ครบหมู่หรือครบอะไรด้วยอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับ <laughs> ผมก็ถามเนื่องจากว่าผมสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมผมสนใจเกี่ยวกับเรื่องอาหารเหมือนกันแล้วก็รับประทานพวกน้ำพริกเป็นประจำเนี่ยนะก็เลยถามว่าถ้าเกิดเป็นสปาผมก็จะได้รับทานต่อเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับในช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อนะฮะ
คนแรกยิงไปแล้ว ไม่เข้า คนที่สองยิงอีก ก็ยังไม่เข้าครับ คนที่สามยิงอีก ไม่เข้าครับประตูอะไรเนี่ยดีจริง ๆ
ฮะประตูศักดิ์สิทธิ์อันลอยศักดิ์สิทธิ์อันลอยผู้รักษาประตูตัวจริงของบ้านคุณ
เชียงคานเขาดาว 2015 ไม่คานแน่ ภายในงานพบกับป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์
ไม่ได้มาหลอกรัก
มัสคิเทีย
ก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป
ลุลา
ความหวานในใจฉัน
พาราด็อกซ์
มาเข้าลบลุงศพปลาวานปลาดาวซบปลาหมึกกลาง
สิงโตนำโชค
เธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน
เก่งทัชยะ
จะประมาณไหนดีขอให้เข้าที่
เจ็ตเซตเตอร์
ในคืนนี้ฉันต้องการจะรู้ว่าเธออยู่คนใด
สครับ
เป็นเพราะเวลาที่เราได้เจอ
ดีฟโอซี
สมุยมันมีอะไรที่ทำให้ คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณ
บูมบูมแคช
โตลุงกินเที่ยงคืนแต่ต้องค่อยเข้านอน
และ Bedroom Audio
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
กับมหกรรมดนตรีที่ยิ่งกว่า Music Festival 31 ธันวาคมนี้ พบกันที่ภูทอกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย เปิดขายบัตร 15 สิงหาคมนี้ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา บัตรราคา 1,200 บาท ซื้อ 5 ใบไปได้ 6 คน ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนศกนี้ แล้วพบกันเชียงคานเขาดาว 2015 ไม่คานแน่
ไม้สวยมาก
เฮ้ยไม่ใช่ช่วงนี้ทีแหละศักดิ์สิทธิ์อลอย นวัตกรรมรูปแบบใหม่ ร็อกวูดประตูรีโมทอลูมิเนียมเคลือบลายไม้ แข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบาปลอดภัย ไม่เป็นสนิม
รับประกันศักดิ์สิทธิ์อร่อย
ครับเจ้านาย
ล้างไม่ดี แล้วทำไงอะ
เชิญทางนี้สิครับ ศักดิ์สิทธิ์อลอยมีประตูรั้วบ้านไร้ราง เปิดปิดสะดวกใช้งานง่าย แบบรีโมทและธรรมดา ว่าประตูฝืดประตูหนัก เปิดปิดไม่คล่อง ไม่สะดวก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลือกใช้ประตูไร้รางต้องศักดิ์สิทธิ์อลอย
เจ๋ง คิดยังไงเนี่ย ไม่มีล้างก็โชคดี
ท่านผู้ชมครับเรากำลังคุยอยู่กับคุณจิราพรนะครับอัศรานุรักษ์นะฮะกับรายการคุยข้ามคลื่นนะครับรายการที่ผลิตโดยสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนแห่งชาตินะครับร่วมกับ INTV วันนี้เราคุยกันเป็นสาระหน่อยนะฮะแล้วก็เป็นสาระที่ผมว่าอยู่ในกระแส แล้วก็จะอยู่ในกระแสอีกยาวนานเนื่องจากว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพนะครับ เมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องสปา
ค่ะ
ตอนแรกเลยเนี่ยผม มีความเข้าใจว่าสปาเนี่ย ก็คือผมเพิ่งพอนึกออกว่าอ๋อสปามันมีสปาหลายสปา
ค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าสปาจะเพื่อผ่อนคลายอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ไอ้ความเป็นชายชาตรีอย่างพวกเราเนี่ย ท่านผู้ชมก็นึกถึงสปาแล้วตอนนี้พอเวลา ผมเห็นในโบรชัวร์นะ
ค่ะ
ใน เอกสารแนะนำ พวกโรงแรมหรูๆนะครับหรือไม่ก็สถานที่ท่องเที่ยวดีๆเนี่ยนะฮะเขาก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
ภาพผู้หญิงสวยๆใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถือไอ้ ผ้าที่มันห่อสมุนไพรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีควันขึ้น นะแล้วก็
ค่ะประคบ
ประคบอะไรประมาณนี้นะฮะรู้สึกมันจะผ่อนคลายสบายๆอารมณ์แบบนั้น แต่กลับกลายเป็นว่าที่โรงพยาบาลกรุงสยามเซนคาร์ลอสเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเขาไม่ได้เน้นเรื่องนั้นนะฮะ เขาเน้นไปเรื่องของสปาบำบัด
ใช่
สปารักษาเลย
ใช่ค่ะ
มันแตกต่างยังไง
ก็คือเราจะเป็น medical spa แห่งแรก เพราะทั่วไปเขาจะเรียกเป็นแค่สปาใช่ไหมคะแต่ว่า medical spa นี่คือต้องผ่านคุณหมอทุกกระบวนการ ก็ต้องปรึกษาคุณหมอก่อน บางท่านอาจจะเป็นความดันเป็นนู่นเหมาะกับอโรมากลิ่นไหน หรือเหมาะกับการบำบัดแบบไหนค่ะคุณหมอท่านจะจัดให้ คือไม่ใช่ว่าเราแบบปวดเมื่อยเราจะรักษาอันนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้
อ๋อ
ก็คือว่าคุณหมอจะแนะนำที่เหมาะกับตัวเราเฉพาะบุคคลเลย ค่ะ
นะคุณผู้ชมนะคือนิดนึงตรงที่ว่าสปาของโรงพยาบาลกรุงสยามเซนคาร์ลอสเนี่ยเขาต้องให้คุณหมอดูแล แปลว่าคุณหมอเป็นคนออกแบบเพราะงั้นเถอะนะครับ
ค่ะ
ผมพอนึกออกเลย บางครั้งเราไปสปาเนี่ย ผมไปสัมผัสกับไอ้กลิ่นที่เขาเอามา ผสมผสานนะ
ค่ะ
มันเป็นกลิ่นที่ผมไม่ชอบอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ตัวผมไม่ใช่ไม่ชอบด้วยตัวผมหรอกนะร่างกายผมไม่ชอบอ่ะ
ค่ะ
พอมันได้กลิ่นเข้าไปแล้วมันมีความรู้สึกไม่สบาย
ค่ะ
มันกลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้ผ่อนคลายนะมันยิ่งไปทุกข์หนักเข้าไปอีกใช่ไหม
ใช่ ถูกค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนั้น หมายความว่า ตัวสปาของโรงพยาบาลกรุงสยามเนี่ยก็จะต้องเป็นสปาที่ได้รับการ ดูแลจากคุณหมอก่อน
ใช่ค่ะ
นะคุณหมอจะดูว่าเอาคุณเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาบ้างคุณเป็นเบาหวานความดันคุณเป็นโรคหัวใจคุณเป็นอะไรต่างๆมาคุณเหมาะกับสปายังไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ถูกต้อง
โอ้โห น่าสนใจนะ
<laughs> ค่ะ
น่าสนใจ แล้วคนนี้ สปาบำบัดเห็นบอกว่าเลยไปถึงเรื่องฝังเข็มด้วยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะเราก็จะมีฝังเข็มถ้าอย่างบางคนเป็นไมเกรนมานานอย่างเงี้ยทานยามานานแล้วก็ไม่หายสักทีก็มาลองได้ฝังเข็มดูก็หายค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยนึกภาพบรรยากาศท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นภาพของอินเสิร์ตที่เอามาประกอบการสนทนากันเนี่ยนะครับ ซึ่ง <laughs> ยอมรับตรงๆเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูเลย <laughs> นะฮะแต่ก็น่าจะมีภาพของโรงพยาบาลภาพของอะไรต่างๆ
ค่ะใช่
เห็นว่าพอเข้าไปปั๊บเนี่ยมัน คือเวลาผมเข้าไปโรงพยาบาลนะ ผมมีความรู้สึกหดหู่ใจอ่ะ
อืม
โรงพยาบาลที่ผมไปทุกๆโรงทุกๆครั้งที่ผมไปนะครับมันจะมีคน
ค่ะ
นอนคนป่วยคนเจ็บอะไรต่างๆแม่มันเป็นโรงพยาบาลแต่นี่เขาบอกว่าโรงพยาบาลกรุงสยามไปแล้วมันบรรยากาศมันคนละเรื่องอ่ะ
เจ็บ ใช่
มันมีห้องอาหารอยู่ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
ห้องอาหารเราจะแบ่งเป็นมี2ห้องอาหารนะคะถ้าเป็นสำหรับสปาเลยเราจะอยู่ชั้น6ค่ะแต่ห้องอาหารปกติจะอยู่ชั้น1
ครับมีสระว่ายน้ำ
ใช่
มีโรงแรม
ค่ะพร้อมอยู่ที่เราจะเริ่มสตาร์ทจากชั้น 6 เลยเข้าไปบรรยากาศจะผ่อนคลายมีกลิ่นสปา มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะแล้วก็เหมือนล็อบบี้ของโรงแรมอะค่ะ
มันก็น่าไปนะ
ค่ะ
มันก็น่าไปนะครับท่านผู้ชมแต่จริงๆแล้วคือไม่เจ็บไม่ป่วยก็จะเอาอย่างนี้แล้วกันไม่เจ็บไม่ป่วยก็ไปได้
ไปได้ค่ะ
เพราะมันมีคนไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ค่ะ
นั่นก็คือญาติของผู้ป่วยถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
ผมไปโรงพยาบาลบ่อยครั้งก็ไม่ได้ไปด้วยตัวผมเองนะ
ค่ะ
ผมก็ไปเยี่ยม คนที่ผมรักนับถือใช่ไหม
ค่ะ
และตอนนี้ถ้าเกิดว่าในช่วงที่ผมยังเข้าไปพบไม่ได้หรือผมต้องไปรอใครสักคนหนึ่ง ผมก็จะต้องไปยังห้องที่ผมอยากจะไปในฐานะที่ผมไม่ได้เป็นคนป่วยถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
โรงพยาบาลกรุงสยามจัดไว้ให้
ค่ะใช่
แบบนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่น่านะแล้วตอนนี้ไอ้ผมจำเป็นต้องค้างคืนอ่ะ ผมเป็นญาติผู้ป่วย
ค่ะ
แต่ผมไม่สะดวกที่จะไปหาโรงแรมอื่นนะผมนอนที่นั่นเลยได้ไหม
ได้ค่ะเรามีชั้น 10ค่ะ
เนี่ย
เป็นเหมือนโรงแรมเลย
ที่บอกว่านอนที่นั่นเลยได้ไหมก็ถาม
มี
<laughs> มันแพงไหม <laughs> พอไหวนะเนาะ
พอไหวค่ะ
นะครับ แล้วคนนี้เนี่ยนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีฟิตเนส
ใช่ค่ะ
อ่ะออกกำลังกายเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
อยู่ในโรงพยาบาลเลย
อยู่ในโรงพยาบาลเลยอยู่ในชั้นเดียวกันเลยชั้น 6 เลยค่ะ ก็เดินสะดวกไปทั้งสปาผ่อนคลายไปทั้งว่ายน้ำไปทั้งฟิตเนสอยู่ในชั้นเดียวกัน
เอาแปลว่าอย่างนี้แปลว่าคนไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยนะ
ค่ะ
คนไม่ได้มีญาติเจ็บป่วยนะ มีไปไหม
ไปค่ะเพราะว่าตอนเย็นหลังเลิกงานเนี่ยจะมีฟิตเนสเราจะเต็มเลย ค่ะใช่
เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่ได้เป็นอะไรเขาไปให้สุขภาพแข็งแรง ค่ะ
แหมมันเป็นวิวัฒนาการของการจัดความลงตัวนะผมว่านะ
ใช่
ผมเคยไปโรงพักมีสองโรงนะที่ไม่อยากไปนะคือโรงพักกับโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็มีโรงพักอยู่โรงพักหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็จัดการบริการเหมือนไม่ใช่โรงพักนะครับ
อืม
โอ้โหนี่วันหลังท่านผู้ชมผมจะเอาโรงพักนี่มาคุยในรายการสักวันหนึ่งนะฮะท่านไปที่นั่นแล้วท่านมีความรู้สึกว่าเหมือนไปพักผ่อน มีกาแฟ มีห้องรับแขกห้องน้ำเขาอย่างสะอาดนะครับ
อืมค่ะ
แล้วจัดสัดส่วนไว้แต่นี้บางทีเราไปโรงพักเราไปนั่งโรงพักแบบบางแห่งนะ
ค่ะ
เราก็จะพบว่าพอเราไปแจ้งความของหายอะไรประมาณนี้มองทะลุข้างหลังไปเห็นผู้ต้องขังนั่งอยู่ในถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
นั่งอยู่นะมันหดหูนะ
ใช่
แล้วทีนี้มีไอ้คนทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอะไรมามันอารมณ์นั่นเลยนะ
อืม
แต่โรงพยาบาลกับโรงพักถ้าจัดรูปแบบ โรงพยาบาลจัดรูปแบบเหมือนกับกรุงสยามเขาเนี่ยผมว่ามันน่าไปเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ไปเที่ยวก็ได้ใช่ไหม
ได้
ไปเที่ยวไปออกกำลังกายก็ได้
ได้
ไปรับประทานอาหารก็ได้
ได้ค่ะ
มีคนข้างนอกนัดหมายกันไปรับประทานอาหารห้องอาหารของโรงพยาบาล ไหม
ก็มีนะคะเพราะเรามีข้างล่างแล้วก็มีห้องจัดเลี้ยงแกรนด์บอลรูมเลยเหมือนโรงแรม
เอ้ามีห้องจัดเลี้ยงด้วย
ใช่ค่ะ
เออ แปลว่าไปจัดเลี้ยงสัมมนากันที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
ได้เลยค่ะเรามีทั้ง meeting มี coffee break มีอาหารมีค็อกเทลโต๊ะจีนอะไรจัดได้หมดเลยค่ะ
โอ้ กรรมการสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนโปรดทราบ การประชุมครั้งต่อไปนี้เราจะไปประชุมที่โรงพยาบาล <laughs> หลายคนบอกเฮ้ย ใช่ไหมพอบอกว่าไปประชุมที่โรงพยาบาลจะสะดุ้งนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่คุณไปดูแท้ได้เชียว
ใช่เราเป็นนวัตกรรมใหม่รวมกัน
อันนี้พูดจริงนะเดี๋ยวจะพากรรมการ25คนไปประชุมสักครั้งหนึ่งไปรับประทานกาแฟนะไปประชุมที่โรงพยาบาล
นะยินดีค่ะ
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ คราวนี้ในเรื่องของ ฟิตเนสเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มีทั้งสมาชิกแล้วก็มีบุคคลทั่วไป
ใช่ค่ะ
ญาติผู้ป่วยอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ เรามีทั้งเป็นรายวันรายเดือนรายปีเลยเป็นสมาชิกอะค่ะ
รายวันรายเดือนรายปี
ใช่
รายวันก็เข้าไปได้
ได้ค่ะ
อ๋อ ลงว่ายน้ำอ่ะ
รวมหมดเลยค่ะ
รวมหมดเลย
ค่ะ
ตอนนี้มี เอาอย่างนี้แล้วกัน เตรียมการไหมเขาเรียก โรงพยาบาลเขาเรียกเป็นเตียง
ค่ะ
เปิดไปกี่เตียงยังไงแล้วฮะ
ตอนนี้เราก็เปิดที่วอร์ด4กับวอร์ด8แล้วก็เตรียมเผื่อไว้ของวอร์ด5ก็รับบริการได้เต็มที่ตอนนี้100กว่าเตียงอยู่ค่ะแต่เราเปิดได้ถึง300ค่ะ
รอบ เปิดไปแล้ว100 กว่าเตียงจะเปิดเป็น300เตียงโอ้โหอลังการงานสร้าง นะฮะคนไข้เยอะไหม
ก็เฉลี่ยก็มาอยู่ตลอดอะค่ะ ก็จะมีแบบว่ามาทั้งครอบครัวด้วยติดใจบริการก็มากันทั้งครอบครัวเลยทีนี้ ค่ะ
ต่างชาติมีมาไหม
มีค่ะ
นี่ผมสนใจเรื่องว่าตอนนี้เนี่ยในเอเชียเราเนี่ย หรือในไม่ใช่ในเอเชียหรอกผมว่าในโลกเลยนะ
ค่ะ
มีคำล่ำลือ เล่าขานกันไปว่าการมารักษาพยาบาลหรือรักษาตัวที่โรงพยาบาลในประเทศเราเนี่ย
ค่ะ
มันสุดวิเศษ
ค่ะใช่
เป็นอย่างนั้นไหม
ใช่เพราะว่าด้วยเนื่องจากของเราก็เป็น Land of Smile อยู่แล้วพอเข้ามาเขาก็ อะไรนะเราก็ยินดีที่จะ take care ดูแลเป็นพิเศษทั้งที่อาจจะต่างกันกับวัฒนธรรมของต่างชาติเขาจะอยู่กันแบบครอบครัวเล็กเราจะเป็นครอบครัวใหญ่คุ้นเคยกันอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างที่ใส่ใจดูแลเขาก็จะประทับใจในบริการของเราเพราะว่ามันแตกต่างจากประเทศที่เขาเคยอยู่ค่ะ
โอ้ใช่ แต่ผมอยากสัมผัสกับนางพยาบาล ประเทศอื่นๆเหลือเกินนะครับผมก็สัมผัสแต่นางพยาบาลประเทศเรา <laughs> คุณพยาบาลไม่เรียกนางพยาบาลฟังแล้วไม่สบายใจ ผมก็เห็นภาพอย่างที่ผู้ช่วยว่านะ เหมือนกับว่า เรามัน การบริการความนิ่มนวล การยิ้มแย้มแจ่มใสเราดีกว่านะมันเป็นพื้นฐานทางด้านมนุษยสัมพันธ์ของคนไทยใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้คนต่างชาติประทับใจกับการมาใช้บริการใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วก็รวมถึงผลิต